ถ้าลูกค้ามากันหลายคนเนี่ยเกรงว่าจะเสียงดังรบกวนลูกค้าโต๊ะอื่นนะคะ
ชั่วโมงละพันเลยล่ะครับงั้นผมว่าเอาเป็นโต๊ะด้านนอกดีกว่านะครับ
นี่เป็น
รองเท้าแตะ
ผมว่าเราย้ายร้านกันดีไหมอะแต่โต๊ะนั้นเสียงดังโวยวายอะไรก็ไม่รู้อะเจ้าของร้านมาเตือนแล้วก็ไม่ยอมฟัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอดีผมจะมาติดต่อขอจองโต๊ะเพื่อที่จัดปาร์ตี้ของบริษัทในวันพรุ่งนี้ครับ
อ๋อ ได้เลยค่ะ ไม่ทราบว่าลูกค้ามากันกี่ท่านคะ
ประมาณสี่ห้าคนครับ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยทางเราขอแนะนำนะคะ เป็นห้องส่วนตัวเป็นคาราโอเกะค่ะ สามารถร้องเพลงแล้วก็ปาร์ตี้ข้างในกันได้เลย
เท่าไหร่ล่ะครับ
ค่าห้องชั่วโมงละหนึ่งพันบาทค่ะ
โอ้ชั่วโมงละพันเลยล่ะครับ งั้นผมว่าเอาเป็นโต๊ะด้านนอกดีกว่านะครับ
เอออาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ค่ะ ถ้าลูกค้ามากันหลายคนเนี่ยเกรงว่าจะเสียงดังรบกวนลูกค้าโต๊ะอื่นนะคะ
อ๋อไม่ไม่เสียงดังอะไรเลยครับแค่ทานข้าวแล้วก็พูดคุยกันมาเบาเองงั้นเอาเป็นว่าผมจองโต๊ะด้านนอกนะครับ
ได้เลยค่ะ งั้นทางร้านเนี่ยขอรบกวนมัดจำเงินห้าร้อยบาทนะคะ เงินเนี้ยจะสามารถเอามาเป็นส่วนลดค่าอาหารวันพรุ่งนี้ได้ค่ะ
ได้เลยครับงั้นผมสแกนจ่ายนะครับ
ได้เลยค่ะ ด้านนี้เลยนะคะ
นี่ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
มาทุกคนชน
เย้
มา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 แผนกเราอะเริ่มจับของขวัญกันเลยดีกว่าจับพร้อมกันเลยนะมาสามสองหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอามานี่
โอ๊ย
ได้แล้ว ฉันได้ของโย
ฉันได้ของมิมิ
เราได้ของปอ
ส่วนผมได้ของพุตาน
โอ้ยอยากได้ของพุตาน่ะของต้องดีแน่เลย แลกกันไหมโยอ่ะ
อุ้ยไม่แลกหรอกใครเขาจะแลก <laughs> งั้นเดี๋ยวเราอ่ะมาแลกของขวัญกันดีกว่าจะได้เปิดพร้อมกันเลยนะ
อืมมา เอาไป
มิ
นี่โอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยของฉันหนักด้วย
หรอ
เออ
อุ้ยแต่อันนี้นิ่มๆนะ
อุ้ย
หนามด้วย
อุ้ยลุ้นเอาลุ้นเอาอุ้ยอะไรนะ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อะไรอ่ะ
นิ่มจังอะไร
โอ้ย
เออ
หรอนี่หมอทำไมแข็งแข็งอ่ะ
เอ่อฟ้า ที่ผมนัดคุณมาทานอาหารวันเนี้ยคือว่า ผมมีเรื่องอยากจะบอกคุณอะ
อะไรเหรอคะ
เออคือว่า ผมชอบคุณนะฟ้า
ผมเป็นจระเข้
ผมชอบคุณตั้งแต่แรกที่เราเจอกันเลยอะ เราไม่มีโอกาสได้สารภาพรัก
โอ้ อะไรเนี่ย
เราเป็นแฟนกันไหม
เหมือนกันเลย อุ้ยซื้อมาจากไหนเนี่ย
ว่าไงครับ
คะ อืมเมื่อกี้ฉันไม่ได้ยินที่คุณพูดเลยอะค่ะ
เอ่อ ไม่ได้ยินสักคำที่ผมพูดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ โต๊ะนั้นน่ะเสียงดังมากเลยอะค่ะ
งั้น เดี๋ยวผมมานะ
แก แกเลย
เออต่อไปเป็นตามตาเลย
เออคุณครับ โต๊ะนั้นที่เขามากันหลายๆคนนะครับเขาเสียงดังมากเลยครับ
เลยเปิดเลย
ผมอะ กะจะมาบอกเรื่องสำคัญกับผู้หญิงที่ผมมาเดทด้วยอะแต่พอผมพูดไปเนี่ยเขาไม่ได้ยินที่ผมพูดเลยครับเพราะโต๊ะนั้นอะเสียงดังมาก คุณช่วยไปบอกให้เขาเงียบๆหน่อยได้ไหมครับมันรบกวนโต๊ะผมอะ
ได้ค่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันรีบไปบอกให้เลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
จะแกะแล้วนะ
อยากรู้แล้วว่า อะไรนะ
ลุ้น
ขอโทษนะคะ เสียงของโต๊ะคุณเนี่ยมันดังมากเลยค่ะ จนรบกวนลูกค้าท่านอื่นหมดแล้ว รบกวนเบาๆหน่อยได้ไหมคะ
เออได้ครับได้ครับ นี่ทุกคนช่วยเบาเสียงลงหน่อยนะ
อืมอืม
จะแกะจริงๆแล้วนะ ฉันได้ลูกกอก
เออ ฟ้า ผมว่าเราย้ายร้านกันดีไหมอะ ร้านนี้บรรยากาศไม่ดีเลยอะ นี่เรามาทานอาหารกันนะ แต่โต๊ะนั้นเสียงดังโวยวายอะไรก็ไม่รู้อะ เจ้าของร้านมาเตือนแล้วก็ไม่ยอมฟัง
อืม ไม่เป็นไรหรอกค่ะเราสั่งอาหารมากันเยอะแล้วอ่ะกินต่อเถอะค่ะ นี่ค่ะลองชิมนี่สิคะนี่เป็น
รองเท้าแตะ โอ๊ย อะไรเนี่ยใช้นี้เหรอโอ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ย ขอขอโทษค่ะเฮ้ย เดี๋ยวฉันให้นะคะ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณนะครับ
เออ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันมานะคะ
ครับ
คุณคะ คุณช่วยไปบอกให้โต๊ะนั้นย้ายไปที่ห้องส่วนตัวหน่อยได้ไหมคะ พวกเขาเสียงดังตลอดเลยอะบางทีฉันก็ตกใจอะค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวฉันรีบไปบอกให้นะคะ
ใครใส่ได้เนี่ย
ให้ลูกฉันใส่
เฮ้ยไหนลองดูดี
พวกคุณคะ ฉันเตือนเรื่องเสียงไปแล้วนะคะ แต่ว่าพวกคุณก็ยังเสียงดังกันอยู่อะ ตอนเนี้ยลูกค้าท่านอื่นเขาเริ่มไม่พอใจกันแล้วนะคะ ถ้าพวกคุณยังเสียงดังแบบนี้อยู่อีกอะ เชิญไปห้องส่วนตัวดีไหมคะ
เออ อย่าอย่าย้ายพวกเราเลยนะครับ เดี๋ยวรอบนี้เนี่ย พวกเราจะไม่เสียงดังแล้วจริงๆนะครับนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ พวกเราจะไม่เสียงดังจริงนะคะคุณพี่ ให้พวกเรานั่งที่นี่ต่อเถอะนะคะ เดี๋ยวเราจะ เงียบปากให้สนิทเลยค่ะ
ก็ได้ค่ะ แต่ถ้ายังเสียงดังอยู่อีกเนี่ย ต้องไปห้องส่วนตัวแล้วนะคะ
ค่ะ
ฟ้า ผมมีของจะให้คุณด้วยอ่ะ
อะไรเหรอคะ
คือ ผมชอบคุณนะฟ้า ชอบตั้งแต่วันแรกที่เราเจอ
ผมได้ขี้
โอ้ยเหม็นน่ะ เหม็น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  โอ้ยเหมือนจริงมากขี้เหรอเนี่ย
แน่ ถ้าจะเสียงดังในขนาดเนี้ยย้ายไปห้องส่วนตัวไหม รู้ไหมว่าเสียงของพวกคุณเนี่ยมันรบกวนลูกค้าคนอื่นเขา วันนี้ผมกะจะพาผู้หญิงที่ผมชอบมาทานอาหารที่ร้านนี้ เพื่อที่จะสารภาพรักกับเขา แต่ก็มีเสียงของพวกคุณเนี่ย มาขัดจังหวะชีวิตผม ผมเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วนะ
พวกคุณมาปาร์ตี้กันเป็นกลุ่มใหญ่ ควรย้ายไปอยู่ที่ห้องส่วนตัวนะคะ พวกคุณส่งเสียงดังหัวเราะกันสนุกสนานอยู่ข้างนอกอ่ะ มันเรียกว่าไม่มีมารยาทค่ะ หัดเกรงใจลูกค้าคนอื่นซะบ้างนะคะ บางทีเขามาเดทต้องการความโรแมนติก พวกคุณทำแบบนี้ทำให้โต๊ะอื่นเขาเสียบรรยากาศรู้ไว้ซะด้วย
ฉันต้องขอโทษลูกค้าทั้งสองคนด้วยนะคะ ที่ฉันจัดการปัญหานี้ไม่ได้ คุณคะ ฉันเตือนเรื่องเสียงสองครั้งแล้วใช่ไหมคะ แต่พวกคุณก็ยังเสียงดังกันอยู่ พวกคุณไม่มีมารยาทเลยอะจนทำให้ลูกค้าทั้งสองคนของฉันอะต้องมาพูดด้วยตัวเองแบบนี้อะ เชิญพวกคุณออกจากร้านฉันเลยค่ะ
เอออย่าไล่พวกเราออกจากร้านเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวพวกเราเนี่ยย้ายไปที่ห้องส่วนตัวตอนนี้เลยก็ได้ครับ
ไม่ต้องค่ะ ร้านฉันไม่ต้อนรับลูกค้าที่ไม่มีมารยาทแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องเหมือนพวกคุณ ถ้าฉันยังต้อนรับอยู่อะ ลูกค้าคนอื่นที่มาร้านฉันวันเนี้ยเขาคงไม่กลับมาที่ร้านฉันแล้วล่ะค่ะ เชิญค่ะ ร้านฉันไม่ต้อนรับแล้ว ไป
อุ๊ย เดี๋ยวดิอย่าเพิ่งไปจ่ายเงินก่อนดิ
เดี๋ยวค่ะ จะไปไหนคะ จ่ายเงินก่อนค่ะ
เอ่อ จ่ายเงินก็ได้ครับ
เชิญทางนี้ค่ะ
ฟ้า ไหนๆเราก็อยู่กันสองคนแล้วอะ อืม เป็นแฟนกับผมไหม
เป็นสิคะ
ครับ